วันนี้ผมโซเซฟและคอปเตอร์ครับ พามาบุกงาน otaku festival 2023 ครับ จัดขึ้นที่โฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม เขาว่ากันว่านี่คืองานปล่อยของของเหล่าคอสเพย์ร้องเล่นเต้นครบครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับทุกคนครับ ที่นี่ยังเป็นแหล่งละลายซับชั้นดีเลยครับ figure เพียบของ fan-made นี่เพียบเลย แต่จะมีทีเด็ดอะไรซ่อนอยู่ ตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โซเซฟนะฮะ
ผมคอปเตอร์ครับ
บอกเลยว่านี่คือรายการ TGS บุกครับ
คืออย่างที่บอกว่า TGS เนี่ยเราเนี่ยอยากจะบุกไปทุกที่ที่เขามีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอสเพลย์อนิเมะเกมต่างๆ นานา แล้วเราก็เลยประเดิมกันเลย
เฮ้ย
ที่เวียดนาม
ว้าว
โฮจิมินห์
กับงานที่ชื่อว่า otaku festival
ถูกต้องครับ
ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวนอกจากนี้เดี๋ยวเราจะไปตะลุยทั่วโลกเลยนะแต่เริ่มจากงานนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ
ทั่วโลก เริ่มที่นี่
เพราะว่างานของเราอ่ะเตอร์ โดยเฉพาะ Thailand Game Show ก็จะมีเกี่ยวกับประกวดคอสเพลย์ต่างๆ
ถูก
งานนี้ครับเขารวบรวมเหล่าคนที่ชอบคอสเพลย์
ใช่ ต้องบอกว่ามันเป็นแบบ community รวบรวมแบบคนที่แบบว่ารักใน culture ของญี่ปุ่น ตัวย่อคือ ACG คือไม่ว่าจะเป็นอนิเมะ
เอ้ย
คอสเพลเยอร์แล้วก็เกม
อ๋อรวบรวมไว้เหรอ
รวบรวมไว้ แต่อันนี้ก็จะเป็น community ของคนที่เขารักจริงๆ ก็เขามารวมตัวกันที่นี่เลย
ผมบอกเลยว่าแต่ละคนที่เขาแต่งจัดเต็มมากๆ งานในนี้มี 2 ส่วนโซนในกับโซนนอก
ครับ ใช่
เดี๋ยวเราจะไล่ไปที่โซนในก่อนเพราะว่าข้างนอกนี่ร้อนมากนะครับ
ใช่
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น เอาไปดูโซนในกันก่อนนะเตอร์ไป
คุณไม่หยอกหรอก จริงๆเลยเนี่ย
<laughs> โคตรจริงเลย
ไปเดี๋ยวเราดูข้างในครับ
ไม่น่าเชื่อของจริง
คือผมก็ไม่ได้คาดคิดเหมือนกันว่ามันจะมีบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นในงานแบบนี้
คุณสิ่งที่ข้างหลังผมตอนนี้คือการดูดวง
ดูดวงด้วยไพ่ทาโร่
โดยไพ่ทาโร่
เดินเข้ามาปุ๊บก่อนคุณเข้างานบอกว่าอยากมาดูดวงกับเราไหม
เช็คดวงหน่อย ซึ่งไม่น่าเกี่ยวกับอะไรกับอะไรเมสแต่ว่าเขาเช็คดวงจริงอะ
ดู ไพ่ที่เขาใช้อะไรต่างๆนานามันก็ดูมีความเป็นแบบว่าเป็นของจริงจังนิดนึงอ่ะ
เฮ้ยจริงจังเลยนะ หน้าเขาลักษณะเหมือนเป็นอาจารย์สอนโอเน็ตเลยทำไมเครียดขนาดนี้ก็ไม่รู้นะครับนั่นแหละก็เป็นส่วนหนึ่งในงานที่ผมคิดว่าแปลกดี อย่างงาน Thailand Game Show น่ามีบ้างนะ เราจัดหมอดูดวงไง
ใช่ หมอดูดวงแต่ของเราไม่ได้แค่ไพ่ทาโร่ของเรามีมาหมดเลย CMC อะไรต่างๆนานามาให้หมด
มาหมดเลย เหรอ แล้วก็ป๊อกดงป๊อกเด้งนะ จะได้โดนรวบทีเดียว
ใช่ปะ
ไอ้บ้า
โอเคผมเข้างานแล้ว
<laughs> เข้างานดีกว่าไป
ไปเข้างานข้างใน
โอ้โห นี่คือโซนข้างในที่เรามามองคนเยอะมาก
โซนข้างใน ที่เนี่ยมันเหมือนเป็นโรงยิม
ใช่
ที่เหมือนกับเอามาจัดงานร่วมๆกันรวมเราคนรักในสิ่งเดียวกันมาไว้อยู่ตรงนี้ด้วยกัน
ถูกต้องเลยคือจะมีโซนด้านล่างอย่างเงี้ยแล้วก็เวทีตรงโน้นนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนี่แหละ
โซนด้านล่าง ใช่ครับ อ่ะ
ส่วนด้านบนก็จะเป็นอัศจรรย์ที่บอกไป
เป็นอัศจรรย์ให้คนมานั่งดูบรรยากาศในงานได้
ใช่ข้างหลังนี้
ข้างหลัง อันนี้ main stage หลักของเขา
stage หลัก
ก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย run อยู่ตลอดทั้งวัน
ถูกต้องรวมถึงเดี๋ยวจะมีเหล่าคอสเพลเยอร์เรียกว่าระดับโลกเลยนะ
ระดับโลก
รวมถึงพี่เทมจากประเทศไทยเราด้วย
ใช่
มาขึ้นอยู่บนข้างหลังเวทีนี้ด้วยนะฮะ
ซึ่งเดี๋ยวพวกเราจะมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์พี่เขาด้วย
เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยไม่น่าเชื่อแต่ระหว่างนี้เล่าให้ทุกคนฟังถึงบรรยากาศถึงโซนข้างในนี้ก่อน
เขาเจ๋งเขาเจ๋ง ใช่
นอกจากเวที main stage ตรงนี้ exclusive มากเพราะให้ทุกคนเนี่ย
ตรงนี้มันจะเหมือน ใช่
ได้มาขอลายเซ็นกัน
ถูกต้อง
ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของน่าจะเป็น figure
figure
ของสะสมเรียกว่าทีมงานเราจัดไปหลายกล่องแล้วนะคุณอาจจะไม่รู้นะ
ใช่ ขอเอามายืนยัน อันนี้คือหนึ่งในถุงของทีมงาน
พี่ไปไหนไม่รู้
เลือกมาแล้ว
นี่
น่า
เขาซื้อเขาบอกราคาดีด้วย
เขาซื้อดี ราคาดี
ราคาดีเขาเลยซื้อเฮ้ยซุ้มต่อไปอันนี้ผมชอบมาก figure เขาดูดีแล้วโอเคมากๆเลยนะเนี่ยเท่าที่เห็นอยู่ก็จะมี figure เนี่ยเบจิต้าด้วย
ก็คือมีพวกอนิเมะต่างๆต่อไป
ตรงนี้ ฝั่งนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
NFT GameFi
อ๋อ NFT เหรอ
GameFi
อ๋อก็มีเหมือนกัน
ก็เหมือนตอนที่ TGS เราจัดจำได้ไหมมันก็จะมีแบบว่าซุ้มที่เกี่ยวกับ NFT GameFi อะไรอย่างงี้ด้วย
ผมบอกเลยว่าคุณรอดู
ฝากข่าวสาร
Thailand Game Show แล้วก็นี่คืองานแรกที่เราพามาดูระบบของงานเกมอนิเมะต่างๆระดับโลกเปิดตัวที่เวียดนามวันนี้วันแรกด้วย
ครับ ใช่ ใช่เราจะไม่บุกแค่ที่เวียดนามที่เดียวเพราะว่าตลอดทั้งปีนี้เดี๋ยวเราจะพากันไปบุกหลายที่เลยหลายประเทศ
ใช่ พาไปเต็มที่อ่ะถูกต้องอยากให้คุณติดตามไว้ subscribe รอไว้เลยคอนเทนต์ดีๆแน่นอนอ่ะแต่ก่อนอื่นไปดูข้างนอกก่อนดีกว่าให้เขาอิ่มเอิมกับแฟนๆไปก่อนนะฮะไป
ครับ ไป
นี่คือโซนด้านนอกทุกคนของในงานที่ต้องบอกว่าวุ่นวายใช้ได้เพราะแต่ละคนก็จะมีมุมของตัวเอง
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่
อย่างมุมข้างหลังผมเมื่อกี้เนี่ยลักษณะเหมือนจะประหารกันแล้ว <laughs> นี่เนี่ยเฮ้ยใช้ได้
คือแต่ผมชอบลานนี้อย่างหนึ่งก็จะมีแบบว่าช่างภาพต่างๆนานาที่เขาจะชื่นชอบอะไรสายเนี้ยเขาจะมาถ่ายรูปคอสเพลเยอร์ที่เขาชื่นชอบเอาไปลงเพจต่างๆหรือ
เขาจริงจังเลยนะ
เขาจริงจังก็
โดยเฉพาะทีมงานเรานะใครสวยนี่แอดมินนี่ถ่ายหมดเลยนะ
ถ่ายไว้อันนี้คือเขาเรียกว่าหน้าที่
เอาเหรอ
ในทางที่ชอบ
อ๋อ
ในทางที่ชอบคือว่าเขาต้องอัปเดตงานเขาต้องรู้ว่าเอ้ยมางานนี้เขาได้อะไรกลับไปบ้าง
โอเคโอเคโอเค โอเค
แล้วเขาก็ดูอินจริงจังด้วยนะ
จริงแต่ผมอย่างที่บอกเตอร์บอกเนี่ยดูดิเขาจะมีอุปกรณ์ต่างๆนะอย่างเงี้ยแฟลชหรือเรียกอะไรผมจำไม่ถูกในเรื่องของ
ใช่
production นะ ที่เอาไว้กันมีถ่ายอะไรเงี้ยแบบครบรถเลย
ใช่ แต่โซนนี้มันจะเป็นโซนที่เขาเรียกว่าเหมือนกับเหล่าคนที่แบบว่าชื่นชอบความเป็น ACG ต่างๆนานาเขามาจัดซุ้มกันเองคุณ
ครับ
และเขามาแลกเปลี่ยนสิ่งที่เขาคลั่งไคล้สิ่งที่เขารัก ของสินค้าต่างๆหน้าตรงนี้นะก็จะเป็นสินค้าเขาเรียกว่า fan-made
ลักษณะเหมือนไปดูคอนเสิร์ตสมัยเนี้ยแล้วข้างหน้าก็จะมีของที่แฟนคลับมาแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมสังเกตนะไม่ได้แค่ขายของอย่างเดียวนะมีการแบบว่าจับฉลาก
ครับ อ๋อเหรอ
จับฉลากแบบว่าเหมือนสอยดาว feel นั้นอ่ะ
นั่นแหละก็จะประมาณนี้คือโซนนอก
ใช่โซนนอก
ที่ต้องบอกว่าครบถ้วน
ครบถ้วน
ทั้งถ่ายรูป fan-made แล้วก็นี่คือใครอ่ะทีมงาน
ถูก อันนี้คือทีมงานใช้หน้าที่ในทางที่ชอบอีกแล้วนะครับ
ยังไง อ๋อ อะไรเนี่ย <laughs> You beautiful GQ เขา
คิวน่ารักน่ารัก
ผมดูเป็นคนหื่นยังไงเนี่ย
<laughs> การที่ทุกคนจะมาอยู่ตรงนี้ได้อะ
ครับผม
มันต้องมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือทุกคนมันต้องอินไปในทางเดียวกันอินไปในแบบทางร่วมกันอะ
ยังไง ถูก ใช่
ในการแบบที่จะเป็นตัวละครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซุ้มต่างๆเนี่ยทุกคนที่อยู่ในซุ้มอ่ะก็ยังแต่งตัวเป็นตัวละคร
ใช่
คือผมไม่รู้นะว่าตัวละครนั้นเป็นตัวอะไรแต่ว่าเขาดูแบบว่าอินจริงๆอ่ะในการที่ขายของต่างๆนานาเขายังแบบ keep character นั้นๆอยู่เลยอ่ะ
Keep character ชอบสิ่งต่างๆเนี่ยผมว่านี่เป็นหนึ่งงานที่น่าสนใจมากแล้วเราเปิดให้เป็นงานแรกเลยสำหรับปี 2563 60 อะไรนะ
ใช่ นี่63เหรอ 65
65เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยคุณได้คอนเทนต์แล้วเว้ย
60 อะไร ระหว่างนี้แก้เขินนะฮะคอนเทนต์ที่ทำให้ผมเป็นคนหื่นอะไรเนี่ย2566ที่เราให้มาเปิดเลยว่าเนี่ยต่อไปเราจะเป็น
66 เออ
TGS บุกทุกงานจริงๆ
ทุกงานตอนนี้เราเห็นบรรยากาศของปากหอมคอเดี๋ยวเราจะได้เขาเรียกว่าสัมภาษณ์แบบ
ครับ
Exclusive
ถูกต้อง
กับ3เทพ
3เทพแห่งวงการคอสเพลย์
ถูกต้องครับ
เราสองคนครับได้มีโอกาสสัมภาษณ์ 3 คอสเพลเยอร์ชื่อดังของโซน SEA ด้วย ได้แก่คุณลีอาและก็คุณมิกินะครับคอสเพลเยอร์คู่จิ้นจากมาเลเซียครับที่อยู่ในวงการมากกว่า 10 ปี ส่วนคนสุดท้ายและท้ายสุดเขาคือพี่เทมเมลโลสของพวกเรานั่นเอง แต่ complain หน่อยฮะ จ้างพี่เทมมาไม่คุ้มเลยอ่ะทำไมไม่ให้พี่แกถอดเสื้อ <laughs> โอ้ยหยอกหยอกหยอกเราถามตั้งแต่เริ่มต้นคอสยังไง ซึ่งทุกคนก็ตอบอย่างเรียบง่ายครับว่าอยากคอสอ่ะ แล้วถ้าใครคิดอยากจะเริ่มคอสก็ไม่ต้องคิดเยอะครับ ลองดูเลย ถ้าไม่ลองอ่ะคุณจะไม่รู้หรอกว่ากิจกรรมเนี้ยมันใช่สำหรับคุณไหม และสำหรับใครที่มีเพื่อนหรือญาติผู้ใหญ่ ยังมองว่าคอสเพย์เนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระ ลองเอาคำตอบของพี่คอสเพลเยอร์ทั้ง 3 ท่านนี้ไปใช้ได้นะ เพราะจริง ๆ แล้วอ่ะสิ่งที่เรียกว่าคอสเพลย์ที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การแต่งตัวให้เหมือนตัวละครตามที่เราสมมุติหรอกครับ แต่มันคือการรวมเข้าไว้ด้วยกันกับศิลปะหลายแขนง ไม่ว่าจะเป็นการเย็บปักถักร้อย การแสดง หรือแม้แต่ฝีมือในการรังสรรค์ prop ให้ออกมาสมจริง และกว่าที่ทั้ง 3 ท่านครับจะมายืนอยู่จุดๆนี้ได้ครับ ใช่ว่าจะเกิดขึ้นภายในปีหรือ 2 ปีนะครับ แต่พวกเขาต่างก็ต้องพัฒนาฝีมือ และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่กว่าจะได้มา ซึ่งความสำเร็จแบบนี้เนี่ยก็ต้องกินเวลากว่า 10 ปีเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าคำแนะนำดีพร้อมคำเชิญให้เข้าสู่โลกคอสเพย์ชนิดที่ว่าจบคำสัมภาษณ์ผมกับคอปเตอร์นี่โอ้โห แทบอยากจะวิ่งไปซื้อชุดมาคอสกันเลยทีเดียวครับ
และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ otaku festival ครับผมเวียดนามโฮจิมินห์ของเรา TGS มาบุกแล้วเรียบร้อยนะฮะผมก็อย่างที่เห็นเลย
สุดยอด
มีทั้งคอสเพลเยอร์ เยอะแยะมากมาย
ถูกต้อง
มีซุ้มขายนะครับผม figure ต่างๆนานา เวทีจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการประกวดคอสเพลย์
เฮ้ย
โชว์คอสเพลย์หรือว่าโชว์เกี่ยวกับอนิเมะต่างๆ มีมาไว้ให้แล้วที่ otaku festival นะครับผมและวันนี้วันเดียวด้วย
ครับผมไม่ได้โม้นะ
ไม่ได้โม้นะ
ทั้งหมดนี้อยู่ในงาน TGS หมดแล้ว
เฮ้ย TGS Wonder Fest ด้วย
ถูกต้อง
จับมือกัน
จับมือกัน
โอ้โห เกมกับอนิเมะกับคอสเพลย์ทุกอย่าง
คนไทย ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล จบที่งาน Thailand Game Show ได้เลย
อันนี้คือไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้
ได้ยินมาว่าของรางวัล
โดยเฉพาะการประกวดคอสเพลย์โอ้โห เงินรางวัลเป็นล้านคุณ ผมบอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณรอติดตามได้เลยนะครับ ในเพจของ Thailand Game Show นี่แหละ กิจกรรมดีๆ รวมถึงเราจะไปบุกแบบเนี้ย ทุกงานต่อไป
ที่ confirm แล้วนะ ผมได้ยินมาที่เราจะไปบุก
มีอะไรบ้าง
TGS จะไปบุกไทเปเกมโชว์
ว้าว
ไทเปนะ Wonder Fest
โห
Japan
เฮ้ย figure ที่เราสองคนนี่
figure ใช่
โคตรชอบ รอบหน้าครับ TGS บุกจะไปบุกงานไหนอีกเราสองคนแล้วก็คนอื่นๆด้วยสำหรับ talent ของ TGS เราเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับ Thailand Game Show ด้วยเพราะคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับเกมอนิเมะมังงะต่างๆ รวมมาให้ที่นี่แล้วเจอกันคลิปหน้า
ครับผม เจอกันครับ
สวัสดี
เฮ้ย
เฮ้
ไปทาโร่ทาโร่ข้างหน้า
เย่ จัดไป